โบลิเวีย ชิลี โคลอมเบีย ตัดสัมพันธ์กับอิสราเอล โลกกำลังล้อมอิสราเอล ประเทศกลุ่มละติน ซึ่งเคยเป็นมิตรสนิทกันทั้งของสหรัฐและอิสราเอล ต่างก็เบ้ปากต่อการกระทำที่โหดร้ายของอิสราเอลต่อประชาชนชาวปาเลสไตน์ค่ะ ฉวยโอกาสขับไล่ปาเลสไตน์จากพื้นที่ อ้างว่าปราบฮามาส ต่างก็ประณามแล้วก็ประกาศตัดสัมพันธ์การทูตกับเทลอาวีฟอย่างไม่ไว้หน้า วันที่ 1 พฤษภาคม 66 ค่ะ สำนักข่าวอาหรับนิวส์รายงานว่ารัฐบาลโบลิเวียประกาศจะตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลเมื่อวันอังคารค่ะ โดยกล่าวว่าอิสราเอลก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติในฉนวนกาซา ส่วนชิลีกับโคลัมเบียนะคะก็เรียกเอกอัครราชทูตของตนประจำอิสราเอลกลับประเทศค่ะ ในขณะที่พวกเขาวิพากษ์วิจารณ์การโจมตีของกองทัพอิสราเอลต่อกลุ่มติดอาวุธฮามาสโดยแก้แค้นชาวปาเลสไตน์แบบเหมารวมเจ้าหน้าที่โบลิเวียอ้างถึงจำนวนผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาซึ่งเป็นผลมาจากสงครามอิสราเอลฮามาสครั้งล่าสุด และก็ไม่ได้กล่าวถึงการโจมตีอิสราเอลของฮามาสในช่วงเริ่มต้นของความขัดแย้ง เฟรดดี้ มามานี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของโบลิเวีย กล่าวในการแถลงข่าวว่าโบลิเวียตัดสินใจทำลายความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐอิสราเอลเพื่อปฏิเสธและประณามการโจมตีทางทหารของอิสราเอลที่ก้าวร้าวและไม่สมส่วนซึ่งเกิดขึ้นในฉนวนกาซาชิลีตัดสินใจเรียกเอกอัครราชทูตของตนกลับเมื่อเผชิญกับการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่อิสราเอลทำในฉนวนกาซาอย่างไม่อาจยอมรับได้ กระทรวงการต่างประเทศแห่งอเมริกาใต้ระบุในแถลงการณ์ค่ะ ประธานาธิบดีกุสตาโว เปโตรของโคลัมเบียก็ประกาศเช่นกันค่ะว่าเขากำลังนึกถึงเอกอัครราชทูตของประเทศของเขาประจำอิสราเอล เปโตรเขียนบน X หรือ Twitter นะคะบอกว่าถ้าอิสราเอลไม่หยุดยั้งการสังหารหมู่ชาวปาเลสไตน์เราก็ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ มาเรียเนราปาดารัฐมนตรีประจำตำแหน่งประธานาธิบดีของโบลิเวียซึ่งรักษาการรัฐมนตรีต่างประเทศกล่าวว่าอิสราเอลก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติในฉนวนกาซาต่อชาวปาเลสไตน์ค่ะ แล้วเธอยังเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการโจมตีในฉนวนกาซาที่ส่งผลให้มีพลเรือนบาดเจ็บล้มตายหลายพันคน แล้วก็การบังคับให้ชาวปาเลสไตน์ต้องพลัดถิ่นด้วย ประธานาธิบดีลูอิส อาเซแห่งโบลิเวียค่ะแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับชาวปาเลสไตน์หลังจากการพบปะกับเอกอัครราชทูตปาเลสไตน์ประจำโบลิเวียมามุด อาลาวานี เมื่อวันจันทร์ประธานาธิบดีย้ำว่าเราไม่สามารถนิ่งเงียบแล้วก็ปล่อยให้ความทุกข์ทรมานของชาวปาเลสไตน์ดำเนินต่อไปได้โดยเฉพาะเด็กๆที่มีสิทธิ์ที่จะอยู่อย่างสงบสุขเราประณามอาชญากรรมสงครามที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซา ด้านชิลีค่ะก็ยังเรียกร้องให้ยุติสงครามโดยทันที โดยประณามปฏิบัติการของอิสราเอล โดยกล่าวว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นการลงโทษโดยรวมต่อประชากรพลเรือนปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาอย่างไร้มนุษยธรรม ภาคประชาชนทั่วโลกทั้งตะวันออกกลาง ยุโรป ละติน เอเชียแปซิฟิก และสหรัฐอเมริกากำลังขับเคลื่อนกระแสความโกรธเกรี้ยวต่อความเย่อหยิ่งของสหรัฐและอิสราเอลในการทำลายชีวิตประชาชนชาวปาเลสไตน์อย่างเมามัน ปรากฏการตัดสัมพันธ์ทางการทูตจากประเทศกลุ่มละตินจะเกิดขึ้นอีกตามมาอย่างแน่นอนค่ะ IDF เสียกองพันรถถัง สถานการณ์ล่าสุดทางทหารในพื้นที่ขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์ค่ะ ล่าสุดนะคะทางเหนือแล้วก็ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกาซาค่ะสองฝ่ายปะทะกันเข้มข้น ฝ่ายต่อต้านก็ได้ทำลายรถถังของอิสราเอลหลายสิบคันในฉนวนกาซาแล้วค่ะ ขณะที่ IDF ประกาศการเสียชีวิตของผู้บัญชาการกองพันรถถังซูฟาที่ 53 พันโทซาลมานฮาบักระหว่างการโจมตีทางตอนเหนือของกาซาค่ะวันที่ 3 พฤศจิกายน 66 ค่ะ สำนักข่าวอัลมายาดีนรายงานค่ะว่าอบูโอไบดา โฆษกของกองกำลังอัลกัสซาม เครือข่ายฮามาสกล่าวว่านักรบฝ่ายต่อต้านกำลังเผชิญหน้ากับกองกำลังที่บุกรุกจากทุกด้านอย่างเด็ดเดี่ยว และสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับพวกเขาโฆษกเปิดเผยค่ะว่าในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น เครื่องบินรบของอัลกัสซาม ได้ทำลายกองพันรถถังเกือบทั้งหมด และทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในหมู่ทหารยึดครองของอิสราเอลในการรุกตอบโต้ในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองกาซาฝ่ายต่อต้านสามารถทำลายรถถัง 6 คัน เรือบรรทุกบุคลากรติดอาวุธ 2 คัน และรถปราบดินทหาร 1 คันได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ทางด้านของอิสบอลลอค่ะก็ได้ยิงจรวด 12 ลูกจากเลบานอนใส่เมืองเคยัชโมนาของอิสราเอลสร้างความเสียหายในพื้นที่ แต่ว่ายังไม่มีรายงานเพิ่มเติมค่ะ การเคลื่อนไหวของสหรัฐและอิสราเอลเตรียมกำลังรบเต็มที่เพื่อโจมตีครั้งใหญ่ แต่ปากบอกว่าสหรัฐจะไม่ส่งทหารเข้าไปสู้รบในพื้นที่ พยายามกดดันอิสราเอลให้หยุดยิงชั่วคราวเพื่อช่วยพลเรือน ในขณะเดียวกันก็ขู่รัฐบาลเลบานอน อิชบอลลอและอิหร่านไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ตำแหน่งล่าสุดของเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งสองลำ USS Gerald R. Ford แล้วก็ USS Dwight D. Eisenhower ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และนอกจากนี้ในทะเลแดงค่ะก็ยังมีหน่วยนาวิกโยธินนอกประเทศหรือ MEU ที่ 26 หน่วยดังกล่าว ซึ่งอยู่บนเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก USS Bataan ที่มีกำลังพลมากกว่า 2,000 นายค่ะ เครื่องบินขับไล่ F-35I ของกองทัพอากาศอิสราเอลสามารถทำลายขีปนาวุธร่อนควอส 3 เหนือทะเลแดงที่ยิงโดยกลุ่มฮูตีจากเยเมนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาศึกคราวนี้นะคะอเมริกันเนี่ยไม่มีกลุ่มติดอาวุธที่จะมาช่วยอิสราเอลรบแทนตนค่ะอเมริกันก็เลยต้องเปิดหน้าชัดเจนในขณะที่ทางฝั่งอิหร่านค่ะยังมีไพ่อีกหลายใบที่จะทยอยออกมาลุยในพื้นที่นะคะเช่น 1 ฮามาส 2 กลุ่มฮูตีเยเมน 3 อิชบอลลอเลบานอน 4 กลุ่มฟาติมิยวนหรือกลุ่มไซนาบิยวนในซีเรียแล้วก็ 5 ค่ะกลุ่มติดอาวุธ PMO ในอิรัก อิรักไม่ทนลั่นพร้อมลุยฐานทัพสหรัฐค่ะในเมืองอันชัดดาดีทางใต้ของอันฮาสกะทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียค่ะได้ตกเป็นเป้าโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะคะของโดรนกามิกาเซ่จากกองกำลังติดอาวุธของอิรักค่ะล่าสุดค่ะผู้นำกองกำลังของ PMF ในอิรักนะคะหรือที่รู้จักกันในชื่อของกลุ่มฮัชอันซาบีได้สั่งให้ยกระดับสถานการณ์การแจ้งเตือนของกลุ่มนี้ค่ะเพื่อตอบโต้กับสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะวันที่ 3 พฤศจิกายน 66 ค่ะสำนักข่าว Military Review รายงานค่ะว่าเสนาธิการของกลุ่มฮัชอันชาบีของอิรักอบูฟาดักระบุว่าเงื่อนไขของภูมิภาคทำให้เกิดสงครามและเราจะอยู่เคียงข้างปาเลสไตน์ในฐานะรัฐบาลของประชาชนและในฐานะฮัชอันชาบีเราเน้นย้ำถึงความพร้อมอย่างสูงของนักสู้ของเราทุกคนในภาคส่วนและรูปแบบต่างๆและความพร้อมเต็มที่ของพวกเขาในการปกป้องอธิปไตยของประเทศและเขตแดนของประเทศค่ะกลุ่มอัชอันชาบีนี้นะคะมีนักรบมากกว่า 300,000 คนค่ะที่มีประสบการณ์ในการทำสงครามในเมืองพวกเขาเอาชนะไอซิสได้มาแล้วนะคะกองกำลังต่อต้านอิรักได้เปิดการโจมตีโดยมุ่งเป้าไปที่พื้นที่ของอิสราเอลใกล้กับทะเลเดดซีค่ะและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่โรงงานน้ำมันของอิสราเอลถูกโจมตีค่ะสื่อโซเชียลค่ะ Intel Sky ค่ะเปิดเผยว่าอิสราเอลได้เตรียมวางแผนที่จะประกาศการหยุดยิงในบ่ายวันพุธนี้นะคะเนื่องจากอิหร่าน อิรัก ซีเรีย อิสบอลเลาะห์ของเลบานอนแล้วก็เยเมน วางแผนที่จะทำการโจมตีอิสราเอลพร้อมกันในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าค่ะเพื่อแสดงอำนาจแล้วก็ความแข็งแกร่งของพวกเขาต่ออิสราเอลแต่ว่าภายในสหรัฐเสียงแตกค่ะเพราะว่าเพนตากอนเนี่ยไม่เห็นด้วยว่าควรจะให้หยุดยิงค่ะในขณะที่อิสราเอลลังเลว่าจะหยุดยิงหรือไม่นั้นนะคะเมื่อเย็นวานนี้นะคะก็ได้มีการชุมนุมประท้วงต่อต้านปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาอีกครั้งในปารีสค่ะผู้สนับสนุนจากพรรคฝ่ายค้านพรรคอันโบฟรานได้เข้าร่วมการชุมนุมเพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์อย่างคึกคักค่ะผู้สนับสนุนฝ่ายซ้ายและผู้อพยพชาวอาหรับแอฟริกัน รวมตัวกันเพื่อชุมนุมโบกธงปาเลสไตน์และเลบานอนเนื่องจากมีชาวเลบานอนพลัดถิ่นจำนวนมากอาศัยอยู่ในฝรั่งเศส ต่างก็ชูโปสเตอร์ค่ะแล้วก็พร้อมสโลแกนต่อต้านปฏิบัติการทางทหารของ IDF ในฉนวนกาซาและก็เรียกร้องให้ยับยั้งอิสราเอลซึ่งการกระทำของอิสราเอลนั้นกำลังสังหารพลเรือนชาวปาเลสไตน์หลายพันคนที่อยู่ในการปิดล้อมค่ะประธานาธิบดีฝรั่งเศสค่ะเอ็มมานูเอล มาครงประกาศสนับสนุนอิสราเอลและก็เรียกร้องให้มีการจัดตั้งแนวร่วมระหว่างประเทศเพื่อต่อต้านกลุ่มฮามาสแต่ว่าด้วยการเรียกร้องดังกล่าวนั้นนะคะเขาสามารถทำได้เพียงทำให้สถานการณ์ทางการเมืองภายในฝรั่งเศสสั่นคลอนมากขึ้นเท่านั้น